กับหมายเลขสองของเราเด็กหญิงณภาพรพาโนไมค่ะจากโรงเรียนบ้านคำหัวชักโนนตุนป่ามะนาวตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะคะ อินเทนซะด้วยนะคะ
ในสโลแกนเลยครับ
ค่ะไปแล้วค่ะเพราะว่าต่างชาติมาแล้วเห็นตุ๊กตุ๊กจะรู้เลยว่าที่นี่คือประเทศไทยค่ะ
โอ้ ไม่บอกว่าตุ๊กตุ๊กนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยนะครับ
มาพบกับหมายเลขสามค่ะนายนนทพัฒน์บุญมาทานค่ะจากโรงเรียนฝางวิทยายน โอ้
โอ้ ตกตกลงเสียงเชียร์หรือเสียงโห่
มาในชุดราตรีนะคะที่ทำจากเปลือกข้าวโพดนะคะ แล้วก็ผ้าสแลนเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาพ่นสีใหม่นะสีสันสวยสดงดงามเลยนะคะ
สวยงามมากครับอ่าค่อยๆเดิน
เป็นแนวสีแบบกึ่งกึ่งเมทัลลิกนะคะสวยค่ะ โอ้กองเชียร์จากฝางวิทยายนนะมากันเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะถัดไป
ลำดับถัดไปครับลำดับที่สี่ครับ
ค่ะนายปฐมพงศ์กรมพยืนค่ะจากโรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริมค่ะ ศรีเสมาส่งเข้าประกวดนะคะ เลิศค่ะ เป็นเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ มีฝาขวดน้ำนะคะฝาเครื่องดื่มแล้วก็ซองกาแฟนะคะ อ่ามีตะกร้าข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งเป็น signature ของเราเราจะลืมไม่ได้เลยนะคะมาอำเภอบ้านฝางก็นึกถึงข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ
ครับ งามอย่างสง่านะครับ
โอ้ สวยมากสวยทุกหมายเลขเลยนะคะวันนี้
สวยครับสวยงามทุกๆหมายเลขเลยนะครับ
ใช่ค่ะสวยตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่เลยพี่ๆมัธยมและมาพบกับหมายเลขสุดท้ายของเราค่ะนางสาวชมพู่ขุนภักดีส่งเข้าประกวดโดยโรงเรียนป่าไว้วิทยายนค่ะ
ครับ
อ่าคุณครูก็มาให้กำลังใจลูกๆด้วยนะคะในวันนี้ ค่ะแล้วก็มีกระเป๋านะคะที่ผลิตจากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะมีชุดที่โอ้โห โดดเด่นมากๆเลยนะคะ
ครับนั่นสำหรับสาวงาม
จากแผ่นซีดีเก่านะคะที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
อ๋อนี่ไม่เพิ่งรู้ว่าทำจากซีดีเก่าครับก็ครบแล้วนะครับสาวงามทั้งห้าคนนะครับต่อไปจะเป็นการเข้าสู่ช่วงของการตอบคำถามนะครับ
ค่ะ คำถามนะคะ
คำถามก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามข้อเหมือนเดิมนะครับ เอาเริ่มเลยนะครับ
ค่ะเราเริ่มจากหมายเลขหนึ่งนะคะเด็กหญิงยานวดีสุทธิค่ะจากโรงเรียนหนองชาติพิทยาคมค่ะเชิญค่ะ
เชิญบริเวณกลางเวทีเลยนะครับ
ค่ะจับได้เลยค่ะ
ได้ลำดับได้ได้หมายเลขคำถามที่
ที่หนึ่งค่ะ
ค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะนักเรียนจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรค่ะ
ไม่ตัดไม้ทำลายป่าค่ะ แล้วก็ปลูกต้นไม้เยอะๆค่ะ ทำให้ช่วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสำหรับคำตอบครับ
ค่ะ
จากหมายเลขหนึ่งครับ
ไม่เป็นไรค่ะเป็นธรรมดาที่เราจะเว่าไม่ท่องเท่าไหร่นะคะอาจจะตกบ้างเล็กน้อยนะคะช่วยค่ะขอบคุณหมายเลขหนึ่งค่ะต่อไปหมายเลขสองนะคะเด็กหญิงนภาพรพาโนไมยค่ะจากโรงเรียนบ้านคำหัวช้างโนนตุ่นป่ามะนาวค่ะ จับเลย
ได้คำถามที่
คำถามที่สามค่ะ
ครับคำถามที่สามนะครับ ถามว่าปัจจุบันนักเรียนคิดว่าปัญหา สิ่งแวดล้อมด้านใดรุนแรงที่สุดครับเพราะเหตุใด ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านใดรุนแรงที่สุดเพราะอะไร ครับ เอา
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ทำให้คนเขาสามารถเสียชีวิตได้เพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
ค่ะ ค่ะรอบมัธยมนะคะการตอบคำถามก็จะเข้มข้นมากกว่าระดับประถมนะคะขอบคุณหมายเลขสองค่ะต่อไปพบกับหมายเลขสามนะคะนายนนทพัฒน์บุญมาคารค่ะจากฝางวิทยายนค่ะ
อ้าว ได้คำถามข้อที่
ค่ะได้คำถามข้อที่สองนะคะถ้านักเรียนเลือกที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมหนึ่งอย่างจะแก้ไขปัญหาอะไรและอย่างไรค่ะ
ค่ะ ก็คือการแก้ไขปัญหาโลกร้อนนะคะ โลกร้อนนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาที่ง่ายที่สุดนะคะ คือการลดค่ะ ลดการตัดไม้ ลดการเผาค่ะ นี่แหละค่ะที่ทำให้โลกร้อน ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเยี่ยมมากๆกองเชียร์ก็เยอะเช่นกันนะคะฝางวิทยายนค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปครับ ลำดับที่สี่ครับ
มาพบกับหมายเลขสี่ค่ะนายปฐมพงษ์กงพยืนค่ะจากโรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริมค่ะ
ครับรู้สึกว่ายังตื่นเต้นอยู่นะ ได้คำถามข้อที่สามนะครับจะถามว่า ปัจจุบันนะครับ คุณน้องคิดว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านใดรุนแรงที่สุดเพราะเหตุใด ขออนุญาตทวนคำถามนะครับ ถามว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านใดรุนแรงที่สุดนะครับแล้วก็เพราะอะไร
ค่ะ ปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตนั่นคือการร้ายแรงอยู่ในตอนนี้นั่นคือการตัดไม้ทำลายป่าค่ะ และเรามีวิธีการแก้ปัญหาโดยการปลูกป่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณหมายเลขสี่ค่ะ ค่ะและมาพบกับหมายเลขสุดท้ายของเรานะคะหมายเลขห้านะคะนางสาวชมพู่ขุนภักดีค่ะจากป่าไว้วิทยายนค่ะ
ครับได้คำถามข้อที่หนึ่งนะครับถ้าถามว่า น้องจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะอ่าตัวหนูนะคะจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยที่ ไม่ไม่ตัดไม้ทำลายป่าค่ะแล้วก็จะไม่เผาขยะค่ะเพื่อที่จะไม่ให้มีมลพิษมลพิษนะมลพิษสู่อ่าสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็จะไม่ทำให้อ่า ต้นไม้ อ่าจะทำให้ต้นไม้ ที่โดนตัดนะคะแล้วก็จะปลูกขึ้นมาใหม่ค่ะเราจะช่วยให้ทุกคนร่วมใจกันปลูกต้นไม้ค่ะแล้วก็จะเชิญชวนทุกคนปลูกต้นไม้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับ ก็ครบไปแล้วนะครับทั้งห้าสาวงามนะครับ
ใช่แล้วค่ะก่อนที่จะลงจากเวทีก็จะให้ทั้งห้าสาวงามนะคะได้เดินแบบอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเริ่มจากหมายเลขหนึ่งค่ะ ค่ะหมายเลขหนึ่งเด็กหญิง ยาดาวดีสุทธิค่ะจากโรงเรียนน้องชาติพิทยาคมค่ะมาในคอนเซปต์ Clean Food นะคะสลัดค่ะทำมาจากถุงขยะเศษวัสดุเหลือใช้ น้องชาติเขาต้องหิวมากแน่ๆเลยอันนี้ก็เป็นสลัดอันที่แล้วก็เป็นอาหารปลานะคะ แซวครูน้องชาตินิดนึงนะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นสลัดผักนะ
ค่ะต่อไป หมายเลขสองค่ะเด็กหญิงณภาพรพาโนมัยค่ะจากโรงเรียนบ้านคำหัวช้างโนนตุนป่ามะนาวค่ะ ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะคะมาพร้อมกับลอตเตอรี่ของเขานะคะแล้วก็ถุงนมค่ะ
ครับ
ถัดไปหมายเลขสามค่ะ นายนนทพัฒน์บุญมาคารค่ะ จากฟางวิทยายนค่ะ อ่า ผ้าสแลนเก่าๆก็สามารถที่จะเนรมิตให้สวยสดงดงามได้นะคะ มีการเล่นชุดโดยการใช้เปลือกข้าวโพดนะคะ สร้างสรรค์มากๆเลยค่ะ
ครับเป็นชุดที่สวยงามนะครับ อ๋อ
ค่ะ
คนใส่กับงาม
มาพบกับหมายเลขสี่ของเรานะคะ นายปฐมพงศ์กองพยืน ส่งเข้าประกวดจากโรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริมค่ะ เขาโพสท่ารอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะพร้อมมากๆเลยนะคะ มาในชุดรีไซเคิลนะคะ ชุดราตรีนะคะ มาแบบมินิมอลน้อยแต่มากนะคะ พร้อมกับคอนเซ็ปต์ข้าวโพดหวานของเราค่ะ
ครับ เป็น
ค่ะพบกับหมายเลขห้าหมายเลขสุดท้ายค่ะ นางสาวชมพู่คุณภักดีนะคะ ส่งเข้าประกวดโดยโรงเรียนป่าไว้วิทยายนค่ะ มีความเล่นสีเล่นแสงนะคะ แล้วก็มีกระเป๋านะคะ จากเศษวัสดุเหลือใช้ด้วยนะคะ
ครับตอน
ฝาเครื่องดื่มนะคะ ต้องดื่มเยอะมากๆเลยกว่าจะได้กระเป๋าใบหนึ่งนะคะ
ครับอันนี้ก็ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครบแล้วนะครับวันนี้การ ประกวดนะครับทั้งสามระดับนะครับอนุบาลมัธยมประถมนะครับ ครบหมดแล้วนะครับ